อายุมหัวสื่อไม่ร้องบ้างล่ะ เออ ผมเห็นคุณเรืองไกรไปออกรายการกับคุณออฟ สแตนดาร์ดนะ ไอ้ออฟก็ถามนะ เออทำไมลุงป้อมคุณเรืองไกรไม่ร้องเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐหรือเปล่า คุณเรืองไกรนี่บอกโอ้ย พลเอกประวิตรท่านเป็นคนอย่างนี้ คือท่านชอบแหย่ บางทีก็อืมอะไรเงี้ย
เหมือนท่านหมั่นเขี้ยว
เออ
ล่าสุดที่ท่านประชุมพลังประชารัฐอะค่ะใบก็เห็นจังหวะ ที่เขา
เห็นจังหวะเกือบไปใช่ไหม
ท่านกับอืมอย่างเงี้ย
เกือบไปงั้นใช่ไหม
ท่านหมั่นเขี้ยวนะคะท่านทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่ะแต่วันนั้นมันเกินคำว่าหมั่นเคี้ยวไหม วันที่โหวตคุณแพทองธารวันที่สิบหกสิงหา
เนี่ยเดี๋ยวลองดูจังหวะวันนี้ก่อนแล้วคุณผู้ชมลองเทียบดูอันนี้ล่าสุดค่ะ
อันนี้ล่าสุดใช่ไหม อ่ะแต่จริงๆเป็นสไตล์บางทีมีโอกาสเคยเจอท่านก็ยังอะไรเงี้ย มันเคี้ยวอ่ะ
นี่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 เห็นไหมคะ
เออนิดหนึ่ง ไหนดูอีกทีซิ นั่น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 
นี่นี่
ครับขอบคุณครับ
เนี่ย
เนี่ย มีการเม้มปากกัดริมฝีปากประมาณนี้ใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ขอย้ำที่ท่านประกาศบนเวทีว่า
เรายึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับยึดมั่นในสถาบันปกป้องปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์พรรคเราจะ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเป็นลำดับแรกครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วนักข่าวก็เกรงที่ไหนล่ะเบียดเข้าไป เออคุณเรืองไกรยังยกตัวอย่าง คุณเรืองไกรอ่ะคุณอ๊อฟน้องอ๊อฟอ่ะ
สแตนดาร์ด
อ่ะถามว่าอ่ะทำไมคุณไม่ร้องพลเอกประวิตร อ่ะก็บอกว่าแกเป็นอย่างนี้บางทีอยู่กับผมก็เป็น
อืม
เออ แกก็เป็น แล้วก็ผมก็เคยร้องพลเอกประวิตรเรื่องนาฬิกานะเรื่องมันจบมันก็จบ ขณะเดียวกันคุณเรืองไกรยกตัวอย่างอ่ะผมจำใช่นะออกจะออฟเนี่ย อะไรนะ เอาเหมือนคุณชวนหยิกพุง คุณชวนเวลาเจอนักข่าวชอบแตะพุง อันนี้คุณเรืองไกรไปเปรียบเทียบอย่างนั้นแล้วก็บอกคุณชวนเจอผมก็ฉกพุงผม เอาวันนั้นน่ะที่ประชาธิปัตย์เลิกประชุมอ่ะที่มีมติร่วมรัฐบาล น้องไบร์ทจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
คุณชวนก็เดินฉกพุงอ่ะ เหมือนแหย่นักข่าวอ่ะ อ้าวนี่เขาว่าอย่างนั้นผมไปฟังมา
อืม
เออ
เหมือนกับแบบว่าคนสูงวัยเอ็นดูคนที่เด็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
เอ็นโด แต่ตอนนั้นมันเอ็นดูหนักไปนิดนึงนะ ใช่ไหมอ้าวไม่ว่ากัน
เออ
ค่อยๆไล่ใจเย็นนะผู้ชม ไหน เออ